อืม
อืม
โอ้ย ไอโซ อีสัตว์โอ้โห
ไอโซ ไอเก
อีดอก
ว่าไงจ๊ะ
ว่าไง
ค่ะอีดอกเป็นไงบ้างเก
เฮ้ย เฮ้ยพี่
วายว่าไงกันเธอเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เนี่ยไอดอลกูเลย พี่พี่โคตรไอดอลผมเลยอะ
จริงเหรอเกงั้นเราเป็นผัวกันเลยไหมป้า
จริงพี่
เอโอ
เฮ้ยใจใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ผมผมแค่พูดเลย
พี่นี่พี่จะเอาปอลิโอเป็นผัวจริงเหรอ
โอ้โหพ่อมึงอะปโยพ่อมึงอะ
พ่อมึงไงไอ้ควาย
พี่น้องผมมันไม่เต็มไม่ต้องไปสน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเฮ้ยกูบอกให้มึงใจเย็นไอสัตว์หุบปากไปมึงทั้งสองตัวเลยเย็ดแม่
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
น้องผมไม่เต็มพี่อย่าอย่าอย่าเอามันเป็นตัวอย่างนะ
แม่ดูมันดิ
กูว่าเขาพวกมึงทั้งคู่ไม่เต็มทั้งคู่อะ
ลูกเอ้ย
แล้วเหมือนอีตัวหลังสุดเต็มอ่ะ
อย่าทะเลาะกันลูกเอ้ย
เฮ้ยกูเต็มอ่ะกูอย่างนั้นกูก็ขึ้นมหกได้อ่ะ
อ่า
กูอ่า ดูไว้
อ่า
ดูไว้
อ่า
มึงมึงบ้ายังไงโซ
เสือก
กูไม่ได้พูดถึงมึงเลย
พอพอ pollinate มันคือไอ้นี่ไงไอ้ the fuck ไอ้ pollinate มันคือไอ้นี่ไงไอ้
น้ำผึ้ง
ที่มันติดน้ำผึ้งอ่ะ
ก็ไอไออะไรวะอ่า
แบมบู
อ่ามันคืออะไรวะไอพวกนี้ในศัพท์วิทยาศาสตร์คืออะไร
มันอ๋อนี่กแลส
ติดไอ
แบมบูก็คือต้นไผ่
ติดผสมเกสรไง มันคือปฏิสนธิได้อะไรแบบเนี้ย สามารถปฏิสนธิได้
ทำไมไอ้เช่นมันโง่จังวะ
มันด่ากูเหรอ
โอเค เขาไม่ได้ด่ามึงควาย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า pollinate มันแปลว่าอะไร
อยากรับเหรอมึงอยากรับเหรออีสัตว์
เออใช่กูอยากรับมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงคิดดีๆนะน้อง
คือ
โอ้ยเหี้ย
คือคือ pollinate อ่ะ คือถ้าแปลตรงๆก็คือเต็มไปด้วยโกเกสร
กูอยากเอารูปมึงมาคืนมากเลยอะ
ใช่ แต่พวกแต่กูชอบเรียกว่าน้ำผึ้งมากกว่าเพราะว่าผึ้งมันบินมาตอมแล้วมัน
โอแม่น้ำพึ่ง
ไม่นี่ไว้
ไอไอไอแตงกูอยากเอารูปมึงมาคืนมากเลยอะแม่งไม่เต็มที่ผ่านเลยด่ากูทุกวันเลยอะ
กูเรียกว่าน้ำผึ้ง
เออ มึงทำตัวให้หน้าด่าไง
มึงมึงท
กูว่าพวกมึงทั้งสองตัวไม่ก็ด่ากันด่ามาด่าเด็ดเด็ดเด็ดด่ากันไปด่ากันมานะไอ้เหี้ย
แบะแบะแบะ
ำมันดีนิดนึงแม่งแม่งใช้สนิทกับพ่อกูแล้ว
แล้วแม่มาทำอะไรตรงนี้
ทีแรกอะไอ้นี่ขึ้นมาคุยกับพี่ชายแล้วทีเนี้ย
แล้วมึงไปเสือกเขาทำไมอะ
อ่าอันนี้พี่ชายแม่เหรอ
ก็ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ใช่
ไม่พี่ชายฮะ
จริงๆก็มีคนด้วยแต่ว่า
เป็นปู่
ตัวเล็กจังวะ
นี่มึงด่าเขาตี้เหรอ
ขอโทษไม่ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
มึงด่าเขาเตี้ยเหรอ
กูไม่ได้พูด ลืมปิดไมค์ในเกมเฉยๆ เอ้ยไม่ไม่
ก็ ก็ปกตินะตัวละครที่ผมแต่งตัวละครก็คือความสูงก็คือ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่ไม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 ่
เท่าปกติ
ไม่ไม่พี่พี่ชายสุดหล่อพี่พี่รู้ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ได้จะบุรีไม่ได้จะบุรี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่พี่พี่รู้ป่ะไอไอ
คือคือไอ้ไอ้เฮียนี่มันขี้บูลลี่ไงมันขนาดคนดำมันยังบูลลี่เลยอะ
ไม่เป็นไรความสูงผมก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบอยู่แล้ว
ฮะ
ตั้งแต่ป .6 จนถึงปัจจุบันแต่อายุยี่สิบสี่เนี่ยก็ยังอายุร้อยห้าสิบกว่า
ไอตัวที่ผม เอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงไอตัวที่ผมขี่ไอไม่ต้องห่วงพี่ไอตัวที่ผมขี่อยู่แม่งก็ร้อยห้าสิบกัน
ห้าสิบพ่อมึงอะกูเหลือห้าเก้า
เบ้ไม่ถึงหกสิบเลยควาย
อ้าวแล้วมันยังอยู่ในช่วงเลนร้อยห้าสิบปะล่ะ
ก็ใช่แต่กูจะสูงแล้วมึงคอยดู
จะ
มึงแค่สูง
เซนเดียว
จะจะแล้วเมื่อไหร่
มาหนึ่งเซนไม่ต้องพูด
แค่เซนเดียวใช่ไหม
เซนเดียว
จะแล้วเมื่อไหร่จะถึงมึงอ่ะ
ตอนที่ผมเจอมันล่าสุดมันร้อยห้าแปดอะ
โอ้ยกูจะสูงร้อยเจ็ดสองให้ดู
เอาเอาเท่าเปรตเลยไหม
กูขอดูสักวันเถอะมึงสูงไป
สูง สูง
จะเอาเท่า
ให้ได้
สูงสูงกว่า
สูงเท่าเปรต
ก่อนเถอะ
ใครนะ
เลยใช่ไหม
สูงสูงกว่าใครนะ
อะไรนะแม่
ไอโซมัน
จะจะสูงจะสูงกว่าใครนะลูก
หนูจะสูงกว่าไอพี่เจแล้วก็ไอพี่เสียให้ได้
โอ้โหสภาพกูกูแจ้งก่อนไอเซียอีก
โอ้ยเฮียร้อยเจ็ดสองเตี้ยกว่ากูอยู่ดีอ่ะ
แม่งสูงเลยเสียไม่ได้เลย
อะไรนะแม่
ยังสูงเลยไอเซียไม่ได้เลยลูก
โอ้
เมื่อ
สูงขนาดนี้มาประมาณหกปีแล้วลูก
โอ้
มึงอยากให้มันไอไอแตงมึงอยากให้มันสูงเลยมาบอกว่าจะตบหน้ากูไอ้เหี้ย
อะไร
<laughs> บอกว่าเออกูไปสยามกับแม่งเออกูจะตบหน้ากู
อันนี้ขอถามตามตรงกันนะคือเป็นแม่ลูกกันจริงๆใช่ไหมหรือว่า
ไม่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 ปัจจุบันกูว่ามันก็ตกไม่ถึงอะแขน
อืม
เป็นแค่เรื่องสมมติขึ้นมา
มันไหนไม่ถึงด้วยซ้ำอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ลูกกันจริงพี่ใจเย็นนะพี่น้องเพิ่งสิบห้านะ
เลิก สิบห้าเหมือนกันแค่ตัวไป
ไอไอแตงสิบห้าไอตัวเนี้ยสิบสี่เว้ยอายุแบบไอแตงมันมีลูกตอนอายุสิบปีอะ
สิบสี่แม่มึงอะสิบห้า
ที่รู้ว่าผมที่คนที่ผมขี่อยู่มันไม่เต็ม
มึงอะไม่เต็มโครโมโซมมึงอีควาย
มองหันมามองหันมามอง งงงงงง
โอ้ยทำตัวให้กูน่าด่ามากนะอีอุยเหี้ย
ไม่โคตรดี
อีปากกระเบนน้ำจิ้ม
นี่มันมึงรู้ยังว่ามึงอยากเอามามันมาคืนมึงมากเลย
ควาย
ไม่โคตร
ดูมันด่า
ไอไอเจ
ดี
แต่ละคำเด็ก
เจมึงมึงเห็นมึงเห็นคนที่มึงขี่อยู่ปะเจ
มึงก็ขี่กู
ฮะ
เป็นไม้ตั้งโตะไง
อยู่
ไอเจไอเจมึงคิดว่ามันเต็มปะวะ
มันไม่น่านะน่าน่าจะเกิน น่าจะเกินอาจจะไม่เต็ม
เออกูว่าน่าจะเกินไอ้เหี้ย
กูว่าโครโมโซมพวกมึงไม่เต็มไม่ก็ไม่ไม่ไม่ครบเนี่ยแหละไอ้เหี้ยจากโอ้โหย
อืมใครเขาแม่งไม่ขยันทำไมใครไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยกันไม่ชอบจ่ายเงินห้องเนี่ย
ด่าแม่งเลย
สติห้องกูก็เป็น
ไอ้ส ทำไมวะทำไมไม่จ่ายเงินกันวะทุกคน กูนี่ติดมันเป็นหลายเดือนแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยการเขียนผิดมันต้องเป็นสี่ทับหกดิ
ไม่ไม่ไม่พี่เจ
การเนอะ
ไม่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 เสือกไม่เสือก
ไม่ต้องพูดมึงอะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่เสือกมึงไม่ต้องเสือกมึง
กูเป็นพี่มึงนะกูรู้นะเว้ยไอ้เหี้ย
สภาพแต่ละคนก็ดูมีเงินกันนะ
แป๊บนะมึงบอกมึงเป็นพี่กู แต่มึงเพิ่งพูดไปเองว่ากูอายุเท่ามึงฮัล
เย้ย
กูกูไม่อยากเป็นกูไม่อยากเป็นพี่มึงอะ
โหล เออเหมือนกูอยากเป็นน้องมึงอ่ะเชี่ย
ไอ้แตงมึงดูแลลูกมึงดีๆดิลูกมึงเลื้อนไปทั่วแล้วเนี่ย
ควายที่ผายไอ้เหี้ย
กูเลี้ยงแค่กับไอ้พี่เจ
มันกล้าพูดมากเลยอะเพราะว่ามันเดินกันแค่กูอะกูเห็นแม่งไปไหนมันก็ด่าทุกคนอะ
ก็เฮียละก็เฮียละมึงไปเอา
กูก็เห็นกันละ
fake news มาจากไหนในยอีปลาไหล
ไอ้ตรงบ่อน้ำเมื่อกี้ไงไอ้ตรงบ่อน้ำเมื่อกี้อะกูเป็นพยานได้ไอ้เจก็เป็นได้ไอ้เหี้ย
อีปลาไหลไหนไอ้สัตว์กูคิดก่อน
โอ้ยปอลิโอปอลิโอทั้งคู่
มึงนั่นแหละบริโอไอ้เหี้ย
มึงแต่ปอลิโอ
มึงไม่เอากูกันเถอะมึงค่อยด่ากูบริโอไอ้เหี้ย
ตัวตัวพ่อ ตัวตัวพ่อเลยเฮีย
เพลงเดียวที่กูนึกถึงให้ไอโซก็ไอเพลง We Live We Love We Lie ไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้เหี้ย
โว้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยแม่แม่แม่ดูมันดีแม่
เฮ้ย
แม่ดูมันดี
อะไรมึงฟ้องแม่มึงแล้วมึงทำอะไรกูได้
มึงพูดความจริงทำไมวะเจเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สามมันก็ร้องไห้หรอก
ร้องก็เฮียแล้วกูไม่ร้อง
เนี่ยขนาดหมาหมาหมามันเองมันยังไม่รักหมา แบบหมามันยังไม่รักเจ้าของมันเลย
กูกูรักหมามากกว่าพวกมึง
อยากเล่นมาโล
กัดเจ้าของมันทุกวัน
โอ้ยหลานเอ้ยอย่าตีกัน
หมามาสมาธิสั้นคนเลี้ยงก็สมาธิสั้นไง
หลาน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจเดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวจะเป็นพ่อดิ
เมื่อกี้ทำไมกดเปิดไมค์ดิส
รอบหน้าไอ้เฮียเดี๋ยวมึงเจอกูใน
เดี๋ยว
แล้ว
Forsaken ไอ้เฮีย
เจอเราเป็นพ่อดิ
มัน double click วะอ่ะฟอกโกบติดอะไรพอลิเนตอะนะฟอกโกบสองจุดห้าไม่น่ามีมีอยู่ต้นเดียว
ไอ้แต่งไอ้แต่งซันฟลา
อีโซ
ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าถ้าถ้าเมล็ดอ่ะเมล็ด
เวอร์ไม่หาง่าย
อีโซ
ขอให้แบงค์เหอะอีกต้นอีกต้น
เฮ้ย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 อะไร
เอ้ย
มานี่มานี่มา
อะไรอ่ะ
พี่
เฮ้ย
นี่อืม
พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
อืมมานี่อืมอืม
พี่วิว
ตัวอะไร
อืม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 มานี่มานี่อืมมึงทำไรอืม
อะไรผมมาหาน้องสาวผมไม่ได้เหรอ
พี่วิว
อุ๊ยสวัสดีครับคนสวย
ไร
ดีค่ะพี่วิว
อืมสวัสดีครับ
พี่พี่
ไม่ใช่เขาเป็นผู้ชาย
จำไว้เว้ย
ไม่ใช่เขาเป็นผู้ชาย
ทุกคนไม่ปกติในนี้ไม่ปกติทุกคน
เสือกคุยเลย
อะไร
สวัสดีคร
กูเต็ม
คนอื่นนั้น
ับ
ที่ไหน
ปกติ
เออ
ไม่ไม่ไม่ทุก
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกคนนั้นปกติยกเว้นคนที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงคนที่อยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะไม่มีใครปกติอะหกคนตรงเนี้ย
กูปกติสุด
อุ๊ยมึงเอาอะไรมามั่น
ไม่มึง
ว่าใจเย็น
หน้าพี่เจกูนะ
อะปกติน้อยสุดเลยมึง
ผมเต็มร้อยนะ
เหนื่อยใจ
เพียงแค่ติดเล่น ติดเล่นขนาดที่ว่าติวไม่กล้าไปฟัง
พี่เหมือท่าเดินใหม่
โอ้กูกูไม่ได้
คุยกับคน
พี่พี่ก็เลยมาเล่น
เรียนดารา มึงเต็มไหม กูไม่ได้เรียนดาราศาสตร์ กูเรียนฟิสิกส์ไอ้ควาย อย่าเออ
เนี่ยเนี่ยเขายิงกันนิ่งๆมึงด่ากูอีกแล้วเออเห็นไหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออโคตร genius
โง่ มึงอะไอ้ลิง
โอ้เมื่อกี้นะ ตอนมึงเดินออกไปนะ มึงด่านะไอ้เหี้ย
แม่งด่ากูเสียเสียเสียคนเลย
เออ ไอ้เหี้ยพอเดินกลับมาหายแตงนะแหมมึงอ่ะ
ด่าอะไรกันกันเนี่ยไม่เคยได้ยินเลย
มึงเลย
ไอ้แตง มึงสอนทำไมมึงสอนไอ้ไอ้โซมาให้กลายเป็นคนไปเหี้ยอย่างนี้วะ
เขาไม่ได้สอนกูกูสอนตัวเองอีสัตว์
มึงดูแลไอ้โซมายังไงทำไมไอ้โซมัน
มึงเต็มไหมวะ
toxic ขึ้นทุกวันวะ
กูกูยังหาว่ามันเป็น toxic ทุกวัน
สังคมหล่อหลอม
ทำให้กูเป็นควายแบบนี้
คงหล่อหลอม
ทำให้กูเป็นสอน
อะไรอ่ะน้ำที่มึงแดกเป็นน้ำกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่า
อะไร อะไรน้ำน้ำอะไร
เอา
เอ้า
อ้าว
ไอ้เฮียนูเคเวสเย้เย้เย้
กระแตแต่เวท
เมื่อวานวันอะไรนะเมื่อวานวัน
เสาร์
วันเสาร์วันที่
มัน
วันที่เจ็ด
ซอง
วันที่เจ็ด
ครัวซองไม่ปั๊มไฟติ๊กตอกกู
ด่าแม่งเลยเฮียพวกไม่ปั๊มไฟเนี่ย
มึงอย่าด่ากูด้วยนะสัตว์กูก็ส่งมา
TikTok ทำไม TikTok ต้องมีไฟอ่ะ
กูด่ามึงด้วยพี่เจ
กูไม่เข้าใจ
ถ้าเกิดว่ามึงไม่เติมอ่ะไอ้เหี้ยถ้าพรุ่งนี้ไฟ
ไม่ไม่ไม่
อะไรกูก็เติมไอ้ลิงปาก
กูขึ้นนะ กูเติมมึงกูเติมคนแรก
แป๊บแป๊บแป๊บมึงอธิบาย มึงอธิบายเกี่ยวกับไฟ TikTok ให้กูหน่อยได้ไหมกูไม่เล่น
แม่ง แบบนะ
มันคือไฟ
TikTok
ไอ้
เพื่อนรัก มันคือไฟมิตรภาพ
ไปนะ
เราต้องส่งคลิปให้กันทุกวัน มันจะเป็นไฟ
ไปนะ
มันคือคอนเทนต์
มึงฟังกูนะ ไอสัตว์แม่งยังไม่นอนเลยตอนตีสามส่งส่งคลิปให้กูแล้วบอกว่ากูส่งช้าอ่ะควยกูนอนหลับไปแล้วสภาพเต็มไหม
อะไรนะอะไรนะขอมาอีกที
เต็มไหมมึง
กูกูขอ
ไอ้แต่ไอ้แต่
พี่ชาย
อันนี้
ฮะ
ไอ้แต่ไอ้แต่มึงคิดว่าไอ้เจกับไอ้ทามันไปด้วยกันได้ดีไหมเพราะว่าไปด้วยกันได้ดีนะคู่เนี่ย
ว่า เอ้ยมึงใจเย็นไอสัตว์ไอ้คู่นี้ชิปกันไม่ได้
หมายถึงอี
กู มึง คือ กูคงอยากเอามันตายแหละ กูคงมาอยากเอามันตายเลยแหละ
เหมือนกูอยากเอามันน่ะไอ้เหี้ยต่อให้กูแก่กว่ามันหรือต่อให้กูอยู่กับมันเป็นผู้ชายคนเดียวบนโลกกูไม่เอามันหรอก
มึงดูมันดิ <laughs> มันดิมึงดูมันดิ
มึงดูมันดิวันหนึ่งด่ากูแบบนะกูปรับกูปรับไซส์กูแบบ
อุ้ยเฮียไอสัตว์เสียงมึงเว้ย
เสือกคุยอะไรไอ้เหี้ย
แสบขี้หูยังหาย
อุ้ยมันอยากโดนหัวมาม่า
แสบขี้หูยังหายผมมาม่าพ่อมึงอะผมไปไป
ไอ้เหี้ยพี่ชายกูทำไฟ TikTok กูดับไปห้ารอบละ
ใครที่ทำไฟ TikTok ดับควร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 ต่อย
ไอ้เฮียรีไปหลับเลยน่ะ
ควรพิจารณาตัวเองใหม่
ควรพิจารณาตัวเองใหม่นะฮะ
มึงอะ
แล้วแล้วกูอยากรู้ว่าไฟ TikTok มันสำคัญยังไง
สำคัญให้ชีวิตมึงดูดูมีมีอะไรให้ทำมากขึ้น
ใช่
สำคัญแล้วก็ เออมันคือไฟมิตรภาพอะถ้าพูดในแบบเบียวๆเลยเออ
มันกูกู
คนอย่างมึงมีมิตรภาพแบบเหรอ
ผมไม่เข้าใจเพราะผมไม่เคยเล่น TikTok
แป๊บนะเอาตรงปะไม่ถ้าเกิดว่ากูเติมไฟมิตรภาพกับพี่เจแล้วมันมิตรภาพ แล้วมันเป็นมิตรภาพของกูกับพี่เจจริงๆอะกูว่าป่านนี้แม่งติดลบร้อยอะ
ไม่ได้ภาพ toxic เลยอะ
มิตรภาพ toxic ไอ้เหี้ยแม่ง love hate relationship อีควาย
ดี
กัดกันทุกวัน
ดีกันไม่กี่วัน ดีกันไม่กี่วัน
มึงดีกันไม่ถึงห้านาที
แล้วก็มาด่ากันต่อ
ไอ้เหี้ยถึงสิบวิหรือเปล่าพวกมึงอ่ะ
ก็แค่
พวกมึงแบบกูปิดไมค์แดงไป
ก็แค่ตอนเข้าโทรอะ
เปิดมาใหม่แม่งก็ยังตีกันได้ กูไม่เข้าใจทำได้ยังไงอ่ะขนาดปิดไมค์แดงแล้วเปิดมาแม่งก็ยังตี
ไม่ไม่พี่เสียฟังกูนะ
พวกกูเตรียมกันพวกกูเตรียมกัน
กันอยู่
ไม่ไม่ตอนปิดไมค์แดงในดิสใช่ปะกูกับกูกับพี่เจก็ไม่ไม่อะไรเลย กูไม่ลีลา กูเปิดไมค์ในเกมแล้วกูด่ามันต่อ
โอ้แม่มึงอ่ะ ไอ้แตงมึงดูลูกมึงดิมึงดูแลมันยังไงเนี่ย
เอาไม่กูอยู่นี่ไงเนี่ยอุ้มกูอยู่เนี่ย
ไอ้แต่ง
ไม่ไม่ไม่พ่อเป็นไงลูกเป็นงั้นไอ้ยแม่ดิเออ
กู
อ่าอย่าถามหาจากกูลองไปถามครัวซองว่าครัวซองสอนยังไง
โอ้แต่ละอย่าง แต่ละมือแต่ละเดย์ซอนกูอย่างก็บ่ฮู้นี่หาขัวแม่
ที่กูรู้ๆอ่ะคือ
เออ กูไม่เห็นไอ้คนซองออนดิ เลยแม่งเอ้ย
ไออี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 โซอีสัตว์อีเคียเนี่ย อีดองเนี่ยเมื่อวานแม่งเกิดคุมอีอีอีมันอีมันสุกร์แม่งเกิดคุมกำเนิดกูไอ้เหี้ยแม่งกูเจอหญิงทีไรแม่งแบบพี่มิ้นพี่มิ้นพี่มิ้นพ่อมึงไอ้ควาย
อีปัญญา ก็พี่มิ้นไงไอ้เฮียเล่นอาวีด้วยกันทุกวันนะหนึ่งอาญา
ไอ้เหี้ย
relationship ก็ขึ้นไอ้เฮีย
มึง มึงบอกมึงไม่เห็นครัวซองเข้าดิสใช่ไหมก็ไม่น่าแปลกอะไร
ก็แม่งสติ๊กอยู่กับแม่กู
ไม่เจ๋งเลยอ่ะไอ้
ไม่ก็ก็อยู่ในดิสอะไรก็ก็อยู่ในดิสกูแหละแต่แค่ว่ามันอยู่ในห้องที่ทุกคนไม่สามารถมองเห็นได้
อ้าว
ก็คือตั้งไว้ห้องส่วนตัวแล้วก็
อ๋อ I see I see
นั่นแหละ
เข้าใจแล้ว อุ๊ยพี่เต้
ใช่
What
โอ้พี่เต้
มันไม่เต็มไง
ไอ้แค่นี้สมาธิสั้นยิบหายเลยอ่ะ มึงดู
กูบอกแล้ว มึงเชื่อกูยัง มันมันด่ากูทุกวันอะแต่แม่งไม่แม่งสมาธิแม่งไม่เคยเต็มเลยเนี่ย
Choice
ไอ้เหี้ยสมาธิ
สภาพ
oh.
สั้นยิบหายเลยอะ
พิมพ์ภาษาไทยยังกากยังควายเลยเนี่ย <laughs> ควยแม่งไม่ยอมนอนเมื่อวานไอ้เหี้ยเต็มไหมอะ
ไอ้กำลังสองถ้าสมมติไอ้กำลังสองนี้
ทำไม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 ไอโซมันชอบผู้หญิงเหรออายุเยอะกว่าวะ
มันชอบผู้หญิงเว้ยไอโซอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องมาถามอะ มัน มันมันไม่มีทางชอบกูกูก็ไม่อยากให้มันชอบกูด้วย
นี่
แล้วกูก็ไม่ชอบมันเด็ดขาดเลยเว้ยกูกูกูปฏิญาณมากเลยมึงดูแม่งดิไอ้สัตว์ด่ากูแต่ละคำเนี่ย
มึงรู้ป่ะ มึงรู้ป่ะในเมะอ่ะในเมะมันชอบมีฉากพวกเนี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ได้คบกันอะ
ไม่ไม่มีทางเว้ยเฮียกูกูสเปคกูไม่ตรงกับแม่งเลยสเปคกูเผลอๆจะตรงกับสเปคผู้หญิงแม่งด้วยซ้ำ
คน
อีดอกมึงมายังอะ
ผู้หญิง
เสือกคุยอะไรเฮีย
อีดอกอีดอกอี เออขายอีดอก
ยังไม่มียังไม่มีใครด่ามึงเลยแล้วมึงก็เดินมาด่าคืออะไรมึงต้องการอะไรจากสังคมอ่ะ
แอก พี่ โอ้พี่ ถ้าพี่ห่วงแฟนพี่ขนาดนี้ผมปล่อยก็ได้พี่
งั้นผมเป็นแฟนพี่เองมา
อีโซ อีโซมึงเต็มไหม
เรียกกูอีเลยเหรอ
อุ้ย
เฮียเจ
ไอ้เหี้ยแก๊งอะไรเนี่ย
อ้าวไม่ไม่ได้กลัวพี่เหรอ
เอาเออพี่
อันนี้แก๊งอะไรเนี่ย
ครับ
เอาเอา
พี่แก๊งนี้มีใครโสดไหมอ่ะ
อันนี้แก๊งหรือครอบครัวครับเนี่ย ขอเข้าด้วยดิ ผมหา
น่าจะแก๊งแฟนเก่าแล้วนะ
รู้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 
แฟนเก่าแล้วนะ
อ้าวว่าไงนนท์
โอ้ยทีจริงๆพี่ผมผมอ่างั้นผมผมไม่ชื่อนนท์นะผมชื่ออะไรดีว่าชื่อนัทพี่ผมชื่อนัทแล้วกันนะถ้างั้นนะ
ชื่อโน้ตชื่อโน้ต
อ้าวสวัสดีครับพี่นะ
ชื่อโน้ตชื่อโน้ต
อ่า
ชื่อโน้ตชื่อโน้ต
พี่ไม่ทัดเทพ
อะอะไรนะ
ทัดเทพ พี่ทัดเทพ
กูชื่อทัดเทพแล้วอ่ะล่าสุดโอ้ย
เออ
พี่ทัดเทพมาเล่น
ทับทิมหรืออะไร
อ่าพี่
อาวี
Neruka ผมฝากพี่ผมหน่อยนะ
เออสงสัยว่าไอคนไอคนชื่อโชยุนี่ใครวะ
เรียกฟ้าก็ได้ไม่ต้องเรียกว่า Neruka
โชยุ
ก็ได้
โช
ฮะ
ยุโชยุฮะ
โชยุพี่การอะนะทำไม
การ
พี่การ
อ้าว ว่าไง
อ๋อ การทำไมตอนนั้นกูได้ยินเป็นกายวะโหกูน่าจะ
สวัสดีจ้ะอ่ะอ่ะพี่เต้มึงไปพาเขามาทำไมเนี่ยมานี่ดิมึงเคลียร์ดิ
การ
อะไรวะรุ่นใหญ่
นี่แหละ นี่เลยนี่เลย
ทำไมอะมึงไปเจอพี่เขาตอนไหน
ไปนู่นเลยหนึ่ง
อีสบู่นาสิงมานี่
ใน
โอ้เจอพี่เขาตอนไหน
มันมีอะไรให้เล่นบ้าง
นี่ไอสบู่นรสิงห์มานี่เออ
พี่ใน Roblox มันมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะ หนูเพิ่งหัด
ไม่รู้อ่ะ
ออบบี้ไป
หนูไปยืมหนูไปยืมบัตรประชาชน
เอางี้นะ เอาเอางี้นะ เนี่ยเกม Roblox มีอะไรน่าเล่นใช่ไหมเล่นเนี่ย เปิดเข้า site ไปโดดเข้าไป กดกด Q แล้ว dash เข้าไปด้านใน เปิด site แล้ววาง
เอ้ยใจเย็นเฮ้ยกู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 ผิดเกมกูกูผิดเกม
site แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ไอ้เอาถ้าเราเล่นเป็นถ้าเราเล่นเป็นอีกตัวหนึ่งนะเราก็จะไป wall เออ wall ไม่ให้ผู้ศัตรูมาได้หรือว่าหลังก็ได้
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นอันอันนั้นเศษอันนั้นเศษใจเย็น
วันนั้น
น่าจะไปเกมเลยนะ
กูว่ากูว่าใจใจอันนั้นวาโล
อ๋อโทษโทษพี่โทษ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 
ว่าแบบ
พี่พูดอะไรเสียงพี่อ้วนฟังไม่รู้เรื่อง
ทุกคน
อะไรอะ
เสียงอะไรนะ
เสียงพี่อ้วนหนูฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ โห
โอ้ย
โอ้ย
เจคนนี้ใครอยู่เวลาใครมาเนี่ยเจ
กูโดนเด็ก กูโดนเด็กด่า
กูไม่รู้ มันบอกมันหลอกกูว่ามันอายุเจ็ดขวบ
หนูขอโทษแม่บอกว่า ถ้าเจอคนเสียงอ้วนให้พูดไปแบบนี้
มันไม่ใช่อายุเจ็ดขวบเว้ยเพราะว่าคนที่กูรู้จักมันอายุสิบหก
ฮะ
คนที่กูรู้จักอ่ะมันอายุสิบหกแล้วมันเรียกคนเนี้ยว่าพี่
ใครมันเอาดักไวเดอร์มาพูดวะเนี่ย
ก็น่าจะแก่กับกูแก่กับมึงและแก่แก่กับคนตรงนี้แต่เด็กกว่าคนชื่อ Neruka
อาจจะยี่สิบก็ได้นะ น่าจะอายุยี่สิบ
ไม่รู้
อืมใช่เออผมอายุ
เจมึงหยุดมอสาวได้ยัง
เนี่ย
เราต้องจี้ปมนะ
เสียงผมเหมือนวัยรุ่นแต่แต่อายุไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นี่นะ
อืมหนูหนูเชื่ออยู่ว่าพี่น่าจะไม่ใช่วัยรุ่น
ไปแตกเลยมา
อุ้ย โห
ไปคุยกับพี่เตลากพี่เตไปคุย
อ๋อ
หนูเชื่อว่าพี่ไม่ใช่วัยรุ่น
เพียงพอขอลากคนคนหนึ่งมา
เนี่ยไอคนเนี้ยที่บอก
จะเล่น เอาอยู่ปะวะ
เมายากันยุงเนี่ยไอคนเนี้ยไอคนนี้เลยเมายากันยุงไอหัวขาวเนี่ยเมายากันยุง ส่วนไอตัวแดงเนี่ย
ใคร ฮะใครเมายาคุมหมู
ยาคมหมู
ยากันยุงยากันยุง
หนู
เฮ้ยพี่หมี
นึกว่าคนเมายา
เอาดีพี่หมูมียาคมเถอะเนี่ยเนี่ยกูเพิ่งรู้
กูไปลงแรงดีกว่า
หมูมียาคม เออ
พี่หมูอิสลามไง
เจมันวิ่งไปไหนแล้ววะ
เออใครเขาเคาะไม่อ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ง้อ
โอเค
เฮ้ยพี่พี่แต่งพี่แต่งตัวเนี่ยแนวแนวนั้นเลยอ่ะเนี่ยพี่พี่หัวเขียวอ่ะพี่หัวเขียวอ่ะพี่แต่งตัวแนวแบบวันนั้นเลย
อะไรอะ
แนวแนวไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นเลยพี่เออ
สไตล์แต่งตัวพี่มาก พี่มาสอนหนูหน่อย
อะไรใครกระต่ายอะไรแถวนี้ไม่มีพี่แถวนี้ไม่มีกระต่ายพี่
พี่
อ่ะ
มาสอนหนูแต่งตัวหน่อย
โอ๊ยแต่งมั่วๆยำๆใส่เข้าไป
เอ้ยไอ้แตง
ถูกใจก็ซื้อ
อีดอกโซอยู่ไหนอะ
อุ้ย
ฮะอะไรนะพี่พี่โดนใครด่ามา
ไอไอโซอยู่ไหนไอโซอยู่ไหน
โซเฮีย
ไอแตงมึงอยู่ปะเนี่ย
เขาปิดไมค์อยู่นะ
อ่าฮะว่าเอาเอา
เดินไปโน่นแล้ว
ไอโซอะไอโซอะ
เอาโซกูก็ก็ไปคุยกับพี่เต้อยู่ไง
กูไม่เห็นแม่งอะ
ก็เขาคุยกันอยู่จะไปเสือกเคียอะไรนักหนาไงเหี้ย
พี่เป็นเพื่อนกัน
เอา มึงพูดดี
โอ้ยอย่าด่ากันพี่อย่าด่ากันอย่าด่ากันเลยโถ
นี่
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เขาไปเรียก
เออ
ไม่ไงเรียกคงเรียกพี่เต้ไปคุย
พี่อายุเท่ากันเหรอ น่าจะเป็นพี่หนูนะ
ใช่อายุเท่ากัน
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ๆ กูยังไม่รู้กันว่ากูเอามันมาทำไมเนี่ย
ขยายอยากขยาย
อ่ะก็จริง
พี่อายุเท่าไหร่นะ
แล้วพี่พี่เอาเข้ามาทำไมเนี่ย
สิบห้าสิบห้าประมาณ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันเนี่ย
ว้าว
เออผมก็คิดเหมือนกันพี่เนี่ยกูไปก่อนไหม
โต จังหนูอยากโตบ้าง
ไอ้เจไปไหนแล้ววะกูกำลังจะมาบอกลาเพราะกูกำลังจะไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้
หนูอยากโตบ้าง
รวมกันก็
ไอ้พวกเมายากันยุงเลย
ฮะใครจะมองอยากคุมหมู ใครพูดอะไรมอบเปียบมอบแมบวะ
เสียงแรแรงที่ผายกูคันหูมาก
เปิดมาอยู่นะ
เปิดเมื่อกี้เปิดเมื่อกี้
ไม่แน่ใจนะปลอมอายุหรือเปล่าเลย <laughs> อันนี้ที่พูดว่า
เขาปลอมอายุเขาเขาไม่ได้อายุนั้นจริงๆหรอกเขาตอแหล
ที่ เออเอาบัตรประชาชนอะไรอะ
เขาตอแหล
แม่
โตเป็นควายขนาดนั้นอะ
แค่ฟังจากเสียงตอนแรกก็น่าจะพอจะรู้พอจะรู้อยู่ น่าจะไม่ใช่
จะลูกกูอย่างนั้นไปแล้วนะ
เสียงมันคุ้นหูชิบหายเลย
ใครเนาะ
เหมือนคนที่มีเรื่องด้วยเหรอหรือว่า
ไม่อะเหมือนคนปัญญาอ่อนมาขอตังค์แล้วก็บอกให้โปรยตังค์ทั้งที่มันเก็บตังค์ไม่ได้
อืม
ก็ก็รอดูว่ามันแค่สวมบทบาทขอตังค์เฉยๆหรือเปล่าสรุปก็คือไม่รู้เออโปรยโปรยแล้วมันก็เดินเก็บอะไรเงี้ย
เออไอ้แจงไอ้แจงเจอกันชาติหน้าตอนบ่ายๆกูไปนอนละเจอกัน
อ่าโอเคโอเคเจอกันพรุ่งนี้ The fuck is that
นะ
สวัสดีจ้า
กูเชียร์ตกใจ
อืม
ตกใจหมดเลย
The fuck?
สีอิ๋วด่าชิบหาย
ใครเอาตุ๊กตามาพูด กำลังจะเอนตัวนั่งพิงเก้าอี้เลย เร็วก็ไปไหนนะ
พี่เลิฟไม่ตอบพี่เลิฟไม่ตอบนู่น
อืม เขาเดินหาเราเลย หรือว่าเขาเดินแค่
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาแค่มาเดินเล่นเหรอ
ไม่รู้
พวกช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดิสหาเลิฟเลยพวกผมก็ไม่รู้จะเล่นวันเดอร์หรือเปล่า
เออก็เอ้ย
วันเดอร์ผมก็เลยกับเลิฟไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้
โต โตไม่ได้เข้าเลยอ่ะ
อืม
อืมโอ้ยปวดหลังจะไปจะนอนไปละพี่ เดี๋ยวออกจุดพักใจละ
ได้ได้ เดี๋ยวรอดูใน <laughs> YouTube แล้วกัน
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้จะลงกันวันไหนนะ
โอ้โหพี่โอ้โอ้โอ้
อย่า อย่าหวังคุณภาพนะ
อะไรอ่ะ
บอกไว้ก่อนนะคุณภาพในคลิปนะ
เออ
บอกไว้ก่อน
ตายตาย
เดี๋ยวได้เห็นช็อตมันมาด่ากันแบบกระจุยกระจายอ่ะไม่ไม่เซ็นเซอร์แน่นอนนะไม่ต้องห่วง
โอ้ ท้อแท้
จะให้นั่งเซ็นเซอร์ตืดตืดตืดอยู่อยู่ตลอด อือหือ <laughs> มันก็มันก็ไม่โอ้ด่ากันชุดแบบอือหือไม่เว้นอ่ะ โอ้โห
พี่ได้คุยกับเอ่อดิวบ้างเปล่า
คุณดิว ไม่เลย
ใช่
ไม่เลยก่อนหน้านี้ก็เมื่อวานก่อนก็เมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้เมื่อวานก่อนหรือเมื่อวานเนี่ยไม่รู้แฮชแท็กถามเขาเรื่องของไอ้เสกขวานนะเนี่ยใช้คำสั่งลบบล็อกเพื่อบล็อกเขาก็ไม่เห็นตอบมา
เห็นบอกว่าไม่ค่อยว่าง
บางทีก็เห็น on นะแต่นานๆทีจะเห็นมันจะเข้ามา
อืม
on มา on แล้วก็ออกผมก็ไม่ค่อยได้ไปนั่งใน Discord ด้วยซ้ำช่วงนี้
อืมผมก็ไม่ผมก็ส่วนใหญ่ก็โทรคุยกันแต่กับน้องเฉยๆครับไม่ค่อยได้คุย
อืม
เอ๊ะเมื่อกี้แตงกวาอยู่ในเซิร์ฟนี่ออกไปไหนแล้ว
ไปนอนแล้วน่ะ ก่อนนี้เห็นแตงกวาวิ่งตามเลิฟอยู่ก่อนเนี้ยแต่ก็ไม่เห็นต่อไปสักอย่างเห็นวิ่ง
เฮ้ยวิ่งตามผม
วิ่งไปทั่ว
วิ่งวิ่งตามผมเหรอ
อืม ก่อนเนี้ยเห็นเห็นเดินเข้ามาแล้วก็วิ่งไป
คือ คือเมื่อกี้
วิ่งไปนู่นนะวิ่งไปนู่นไปนั่นนะแล้วผมก็
คือ
เข้าไปคุยกับแตงกวาว่าเออเขาไม่ตอบอ่ะ
คือ คือเน็ตผมไม่
เขาพูดอย่างเงี้ย
ไอ้นี่เน็ตผมไม่โหลดพี่เมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมเหมือนหยุดเวลาเว้ยมันผมเห็นทุกคนเดินอยู่กับที่ทุกอย่างมันขาวหมดเลยอะแล้วผมก็เปิดไมค์หรือว่าไม่ได้ยินใครคุยกันเลยอะเหมือนผมอยู่ในมิติมืดอยู่คนเดียว
อืม เขาเดินหาเราเลย หรือว่าเขาเดินแค่
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาแค่มาเดินเล่นเหรอ ไอ้เจดีโอดีโอใช้ stand อยู่
แล้วผมไม่เห็นใครเลยผมก็เดินผมก็เดินหาแตงกวาอยู่อะผมก็พยายามเดินหาแตงกวากับพี่อยู่อะ
ดีโอใช้ stand ไอ้เหี้ยดีโอใช้
ไม่ใช่แสน
stand ไอ้เหี้ยใช้ stand อยู่เวลา <laughs> เริ่มอยู่คนเดียว
เหี้ยหยุดเวลาเลย เนี่ยนี่ขนาดตอนนี้นะผมคือผมปรับเวลาไว้เป็นกลางวันนะ แต่ผมเห็นท้องฟ้าไม่มืดมิดหมดเลยอะ
ผมตั้งไว้มันมืดตลอดอะ
เฮีย the world
เอ้ยแต่ลืมไปว่าแบบไอ้จุดพักใจคือตั้งมืดไปมันยังไงมันก็มันก็เดินตามเวลานี่อยู่ดี เดินเวลาช้ากว่าวันตลอด
ผมปรับไอ้นี่ไงนาฬิกา freeze freeze time มัน freeze time ได้
ใช่ freeze time ได้แต่มันก็ไปช่วงตอนเช้าเหมือนเดิมอยู่ดี
โอเคพี่ผม ส่วนใหญ่อันนี้ผมแค่เข้ามาเช็คเฉยๆพี่พอดีเห็นแตงกวากับพี่ออน
อืม
พอดีว่าอยากจะคุยกับน้องเขาบ้างเห็น
ผมนี่ก็
เห็นไม่รู้ เห็นว่ามีอะไรไม่รู้เห็นดิวออกมาจากกลุ่มแตงกวา ก็เลยอยากจะซักถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
อืม นี่ผมก็เข้าตามแตงกวาเหมือนกันแหละ <laughs> ใส่ไปในคลิปเหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่
อืมอืมนี่ก็สี่ทุ่มพอดีแล้วสี่ทุ่มนาทีแล้วเดี๋ยวก็พอดีเลยไปนอนเลย
โอเคโชคดีพี่
อืมอืมได้แล้ว